เกียรติพิมพ์ได้เล็งแล้วครับซัดไกลลูกนี้ปัดไว้ก่อนนพงามแล้วจังหวะเข้าสิทธิ์จะเข้าไปย้ำไม่ได้ ออสมันแต่งเข้าด้านในแล้วซัดลูกนี้แล้วโอ้โห 1-0 ครับอุ้ยบอลพุ่งตรงเข้าประตูไปเลยครับ
เสาสองนะครับ
คือมันดักนึกว่าจะได้ปั่นนะครับลูกนี้แต่โอ้โหยิงเนี่ยไม่ได้ปั่นเลยแต่ว่าบอลมันพุกมาก เอาจังหวะนี้เอาเป็นประตูครับโอตัดกลับเข้ามา ตีเสมอก็เป็น 1-1 ครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าแล้วครับ แม้ว่าจังหวะนี้เราไม่เห็นครับตั้งแต่ต้นจนจบไปเห็นบอลเข้า
โอ้จังหวะวางเปิดเข้ามาของอาทิตย์นะครับแล้วเลยจากโวเกียแล้วเข้าศีรษะของสุภชัยครับ
พลิ้วตัวหลบสบายแล้วซัดเลยลูกนี้เอาบอลซองแตกโอ้โหอิตาลี เปิดเข้ามาจนได้เคลียร์ทิ้งมาก่อนครับเอาจับได้คริสพิมแล้วก็ซัดเลยนี่โอ้โหบอลกระชอกแล้วจังหวะซ้ำโบเก้ไม่ตรงกรอบโอ้โห แม่ฟองจะเอาฟาผู้สิน แต่ว่าจังหวะมันก็บอลก็เหมือนจะหลุดไปแล้วด้วยครับ อยู่ที่ผู้สินครับอยู่ที่ดุลพินิจผู้สินไปเลย
ดูเสร็จเรียบร้อยครับ ชี้ครับ
โอ้โห เบสลี่ขยับมาครับ แล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้โหทุ่งถูกทางด้วยครับแต่ว่าแม่น้ำหนัก
ไปถูกทางนะแต่ว่าด้วยวิถีของบอลครับ โอ้โห
แล้วก็จบเกมครับ ที่ลำพูนวอริเออร์สเตเดียมครับ ก็เป็นลำพูนวอริเออร์เจ้าบ้านเปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปครับ1-2